สบายดีพี่น้อง หลังจากขึ้นมาแต่หลกกล้า ก็จะเว้าหยัง แอ้อยู่บักสีหมอก เมนูเลี้ยงแขก
มีตอหักไม้เด้อแถว
ต้มไก่
โดดเสียบตอได้พอแฮงง่ายๆ แล้วเสียบตอ
บักสีหมอก ห้าวแอ้แต่หมู่ หมาอยู่เฮือนก็ออกมาเลย วุ่นวายกันไปเบิดเลยตอนนี้ บักสีต้มไก่ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยหากะนอน ย่านตื่นก็บ่แฮงหมาเห่า มันหากะนอน ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อพี่น้อง คนก็ยังมาบ่เบิด ยังจักคนนะบ่ได้มา
ยังสองคน
ยังสองคน คนงานเก้าคน 10 คนทั้งลูกเพิ่นผู้นั้น
ไม่ใช่ มาทำยัง
มาเขาเป็นยังอยู่ คุณหมอยังอยู่
กินโลด กินโลด
กินข้าวอย่าถ่ายกันน้อย
ต้มไก่ตำบักหุ่ง แจ่ว
ตักให้หลานนะ
กับต้มไก่
ตักให้หลานแน่ชิ้นมันนี่
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกัน ก็ได้หิวข้าวเลย เสี่ยวบักดอก อันสีเข้มกว่าบักดอก อันนี้คือบักดอก มาเด้อพี่น้อง ได้เวลากินข้าวแล้ว
เด้ ข้าวแล้ว ทางนี้เด้ ไปก้อนกันอยู่หั่นอยู่ ยับมาผิดที่เหย
มันไม่อยากไกลกัน โตมา นี่ก็นั่งไว้ตรงนี้
ยัง
เนี่ยจะไหนจะเปลี่ยน
รอบหนึ่งมันบ่เบิด เอามันเบิด
ลองเลือกกินไก่ลงไป ไก่ต้มน้ำเด้อ มันคือไปตลอด
เก่งมาก
เมื่อบ้านเรามาแล้วที่นั่นนะ
เป่าเข้ามา
แป้ง
มาทานยังไง
คืนนี้
อะไร
สองสามคน สองคนบ่
ยังไม่ขึ้นหาหน้ากูกัน
เมียมันได้ลูก ก็มันมาดำนาแล้วมันหาลูกเก่าเลย ไหนไหนไปก่อนสิ
ยังบอกคนนี้จะได้อะไร
เดี๋ยว
ไป กินข้าวยาว่าฝนทื่นลงมา งัวกะโห่ไปตะล่างพี่น้องเอ้ย มากะไวๆ แล้วบ่ได้มีปี่มีขลุ่ย มาบาดเดียวโลดฝนก็ได้ หมากะพอหมาเสียงสวดสวดอยู่ กินข้าวยาก็มีการแจกหมากม่วงพี่น้องเอ้ย หมากม่วงบักหลายหนึ่ง หมากม่วงสุกปันให้เขาเจ้าไปกิน ฝนก็ตกแฮง มิกกี้ก็ยังนอนอยู่ โอเคพี่น้อง ย่างไก่ไว้ก่อน เดี๋ยวลงเฮ็ดเวียกต่อ ยังสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะ หลังจากกินข้าวกินน้ำพักผ่อนเซาเมื่อย ก็ลงมาจอนก็ลงมาไถ เบิดมื้อเฮาก็สิได้ดำนาอันเดียวนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่ มื้ออื่นจ้างเขาเจ้ามาดำ ส่วนเขาเจ้าก็ลงมาหลกกล้า ได้หลกได้หลายๆ พี่น้อง ไถแล้วก่อนจะคาดก็ซ่อมคันซะก่อน <sighs> กล้าตาทางเบิด พอดีหลกตาต่อไปเนาะ กล้าที่พร้อมดำมีอยู่สี่ตาพี่น้อง กายหั้นมันยังบ่ยาว มา ข่อยก็สิมาหาตัดหางกล้า โตที่ข่อยหลกกับแม่ไปใช้วานนี้ โตนี้ ซุมนี้ เอาโตวานนี้ก่อน ดำก่อนเนาะ หางกล้าไว้ดำนา โอ้ย แดด ฝน หลังจากฝนหยุดก็แดดออกแฮงๆ นี่ผู้น้อยๆ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง ขึ้นไปหว่างหนึ่งส่งเสื้อเปียก ตากไว้ ส่งเสื้อใหม่ลงมาต่ออีก ทนแดดทนฝนลูกก็จะ กาแฟ <laughs> ไป ลงกันไถนา เอ้ย ดำนาก่อนพี่น้องก่อน มื้อนี้คือสิได้ดำอันเดียวนี่แหละ มื้ออื่นคนงานดำนาได้จักคนเด้พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาที่ <laughs> ทีมงานหลกกล้า คาบแลงนี่หลิ้นกันหลายกว่าเมื่อย ไผก็ได้พี่น้องเอ้ย ไผก็ต้อยๆ แต่ใต้ คาบแลงนี่เมื่อย <laughs> ขั้นต่ำได้ผู้ละ 50 มัดขึ้นไปพี่น้อง ขั้นต่ำ 50 มัดก็ได้ละ 150,000 ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง หลกกล้าก็ได้ กล้าตาที่ 3 นี่มันห่างๆ แล้วกล้าน้อยแล้วก็ห่างๆ แน่ หลกอีหลีก็เบิด แต่ว่าไผก็ต้อยๆ แต่ๆ อยู่แต่แลงเขาเมื่อย แล้วก็เหลือตัวนี้พี่น้อง เหลือกล้าที่หลกได้ เหลือตัวนี้ คำหลกตัวนี้เบิด คำมีคนมาหลกมื้ออื่น คำหมดก็ยังอีกสามตาที่มันยังบ่ยาว ก็คือได้หลกกล้าตัวนี้เบิด ก็คือหยุดดำนา บัดดำโตกล้าเฮาหลกแล้วเนาะ ดำเบิดกล้าแล้วก็หยุดรอกล้าแล้ว กล้าสี่ตาที่พร้อมดำ ถึงโตเฮาเบิด หลกเบิดแล้วหั่นนะ โอเคพี่น้องเอ้ย พบพ้อคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ไปแล้ว คลิปนี้ก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย